สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเล่นแบบไม่มีแคมป์ไฟอยู่รอดให้ถึง 99 คืนนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ easy สำหรับผมมากๆ แต่โอเค ช่างมัน ถ้าเราบอก easy ไหนลองทำดู พี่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  easy ตรงไหนพี่มันยากมากเลยอ่ะ โอเค ที่จริง เล่นแบบไม่มีแคมป์ไฟต้องเล่นไซบอร์กอะแต่เราเล่นแวมไพร์ไม่อะเออของใหม่ เอ้ยโอเคมาละ เอ้ย อ๋อมี ทำไมผมต้องเอ้ย เพราะถ้าเราไม่มี <laughs> เขาเรียกว่าบ่อน้ำเนี่ย เราจะหาเหล็กไม่ได้ครับ ส่วนเนื้อเนี่ยเรากินเนื้อสดได้ เพราะเราเล่นแวมไพร์นั่นแหละคือข้อดี ถ้าเราเล่นไซบอร์กเนี่ย เราขึ้นไปอยู่ต้นไม้ยิงหมาจากด้านล่างได้ ซึ่ง มันขี้โกงนะ เก็บสร้างเตียงด่วนๆ เพราะทำให้เวลาเร็วขึ้น ถ้าเวลามันช้าเนี่ย มันเสียเวลาเราไง กวางน่าจะไม่มาหรอก วันแรก เนี่ยไม่มา เบ็ด เฮ้ย เบ็ดมันแลกกับพ่อค้าได้ เนี่ยเราต้องมีนี่เว้ย จึ๊บ เอาไฟฉายก่อน เผื่อ กวางตาแดงมา ตอนนี้เราจะตายกับการไม่มีอาหาร แต่เรากินเนื้อสดได้ไง เพราะเราตัด ต้นไม้หมดแล้วไง คือเสียงเกมมันดังมาก เราตัดต้นไม้หมดแล้ว ไง ปึ๊บ โอ้โห ตอนนี้คือเราหาของไม่ได้ และเราต้องใช้ไม้อย่างจำเป็นด้วย โอ้ไม่ได้ ลัทธิมาเราต้องให้กวางมันติดก่อนอะ คิดอยู่อะ ถ้าจะให้กวางมันติด ตรงนี้ก็ได้มั้ง โอเค ติดไปก่อนเด้อ สวย เชียร์เชียร์เชียร์ เอาตรงนี้ เราได้หนังอะ แล้ววันต่อมาไอพ่อค้ามจะมา สวยดิ จะได้ AFK ชิวๆอ่ะฮะ ขอเบ็ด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  yeah let's go สวย ตึบ Oh my god อึบอึบโอเค ตกดิ สวย เดี๋ยวลองดูก่อนเราผลลัพธ์วันเดียวกันเราได้มากี่อัน ได้มา7อัน สวยดิ แปลว่าเราก็คราฟอันนี้ได้ละ แล้วก็ให้กวางมาติด โอเค มาแล้ว มา สวย ติดติด โอเค แบบนี้เราก็ตกปลา เฮ้ย เฮ้ยเหลี่ยมเหลี่ยม เฮ้ยเหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยม กวางเหลี่ยมกวางเหลี่ยม กวางเหลี่ยม โอเค แค่นี้ชิวๆอุ้ยหมาแดง <gasps> โอ้ my god โอ้ย โอ้ย เบื่อหมา คีย์บอร์ดเป็นไรวะ 50 วันแล้ว กูเหนื่อยอุ๊ย พูดคำหยาบ เร็วๆ จีจี ผมก็ได้เล่นแบบนี้เดิมๆซ้ำๆจนถึงวันที่ 99 ซึ่งเป็นอะไรที่โคตรน่าเบื่อเลยสำหรับผม คลิปนี้เนี่ยอาจจะมีแค่นี้นะครับทุกคนเอาไว้ต่อคลิปหน้านะครับ